It's really good right เนาะดีมากเลยเนาะ หุยประมือประมือประมือ
นะครับ Thank you.
เนาะทุกคนเป็นไงบ้างวันนี้ How about today มีความสุขไหม สนุกเนาะ
มีความสุขไหม
เป็นไงบ้าง
Are you guys happy? <laughs>
Yes, absolutely yes เนาะโอเคครับที่บอกไปครับวันนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วจริงๆนะครับช่วงเวลาแห่งความสุขมักผ่านไปไวเสมอนั่นเองนะครับ大家我们的快乐的时间总过得比较快乐对不对呢เนาะอุ้ย
Yeah. Okay. Yeah.
เนาะวันนี้มีความสุขจริงได้อยู่คนพิเศษนะฮะกับช่วงเวลาสุดพิเศษนะครับและที่สำคัญวันนี้เรามีอีกหนึ่งบุคคลพิเศษนะฮะที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับทุกคนฮะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะครับคุณกล่องแก้วบุญญานุวัฒน์กรรมการบริษัทลอลลี่ประเทศไทยจำกัดนะฮะหรือว่าที่เรารู้จักกันนะครับคุณเป็ดนั่นเองครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ
Yeah. Yeah. 我们的老板啊。
อุ้ยนะฮะCEO นะ CEO โอเคครับวันนี้ครับคุณเป็ดนะครับก็ได้เตรียมนะครับช่อดอกไม้นะครับมอบให้กับจุงด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไมค์ศิลปินแป๊บนึงนะครับขอบคุณมากครับได้เลยครับอย่างที่บอกไปนะครับว่านะครับทางเมล่านะครับก็ได้จัดงานดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ได้ร่วมงานนะครับกับ จุงมาหลายครั้งมากจริงๆนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านมากจริงๆที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับรวมถึงครับต้องขอบคุณคุณเป็ดมากๆนะฮะที่เนาะจะชวนเราพี่จุงมาด้วยทุกครั้งตลอดเลยนั่นเองครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกหนึ่งช็อตแบบไม่มีช่อดอกไม้นั่นเองนะครับ ได้เลยครับ โอเคครับมองกล้องครับ3 2 1 1 2 3นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแบบหนึ่งช็อตนะครับตอนนี้ถ่ายรูปสองคนบนเวทีมันเหงาเกินไปผมว่าถ่ายพร้อมกัน30คนเลยดีกว่านั่นเองนะครับ อ่าด้านล่างครับโอเค แล้ว两个人拍照很孤独เป็นสวัสดีครับ อุ้ยไม่เปิดไฟด้วยอุ้ยไม่เปิดไฟให้ผู้บริหารไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อุ๊ย โดนแน่โดนแน่
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นนะโอเคคุณเป็ดสวัสดีครับ
หยอกหยอกหยอก
ค่ะก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ฮะ
ก็ดีใจที่ได้เจอรอบที่เท่าไหร่แล้ว3แล้ว
รอบที่สามใช่ไหม
เจอกันล่าสุดเมื่อเดือน8เนาะปีที่แล้วเมื่อกี้จุงยังถามเลยว่าไม่เจอกันนานแค่ไหนก็บอกเกือบปีแล้ว
อ่าครับ ครับผม เกือบปีเลยเหรอ
สวยขึ้นเนาะ
เนาะ หุย
ปากหวานทุกรอบเลย
แต่ว่าคุณเป็ด
หล่อขึ้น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 จริงๆหุ่นดีขึ้นมาก
หล่อขึ้นไหมหล่อขึ้นเนาะโอเค นิดหน่อยครับคุณเป็ดครับ ไม่ใช่ผมนะฮะโอเคนะฮะแต่จริงๆคุณเป็ดผม
ไม่ค่อยได้กินอะไรครับ
ๆ <laughs> ค่ะ
ได้ข่าวมาเขาลือกันทั่วคุ้งน้ำเลย
ยังไงคะ
ว่าจุงเนี่ยคือลูกรักของเมล่าเอ้ย
ต้องบอกว่าเขาเป็นผู้ชายคนแรก
ครับผม
ที่ได้ร่วมงานของ GMM แล้วก็มีความเป็นกันเองมากตั้งแต่วันแรกที่เจอคือพี่จำได้ว่าวันนั้นเนี่ย
อืม
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินมาที่ลานจอดรถตอนที่แบบรถพี่อ่ะเพิ่งจะแบบไปจอดเลยพี่ก็แบบ
อ๋อ
เอ๊ะใครว่าเด็กคนนี้มันหน้าตาดีแปลกๆสักพักหนึ่งแบบเดินมาพูดคุยแบบเป็นกันเองมากซึ่งมันไม่ใช่แบบลักษณะของศิลปินไง
อุ๊ย อ่า
ก็ต้องมีแบบนิดนึงเนอะใช่ไหม
อ่า
เดินมาโอ้พี่เนี่ยผมเพิ่งมาจากถ่ายงานแบบอยากจะอาบน้ำมากไปอาบน้ำตรงไหนได้บ้าง
อ่า
พี่ก็แบบอ่ะโอเคจุงก็เริ่มเห็นว่าเออเขาหล่อแล้วสักพักหนึ่งเดินมาอีกยืนแบบกรอกเมล่าใส่ปากเออ คือเขาเต็มที่มาก
เหรอ
คือยังไม่ทันได้บอกเลยว่าทานยังไงน้องแกะปุ๊บกรอกปั๊บอ่ะลืมบอกว่าเออน้องชงกับน้ำก่อนก็ได้
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวไม่ทัน
ขอย้อนไปวันนั้นนิดนึง
มัน feel มันได้ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่ก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้พี่ก็ติดตามเนาะแบบพัฒนาการของน้องทั้งแบบทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแบบโอ้โหซีรีส์ต่างๆนะคะแล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีเมล่าที่ออกมาเป็นสูตรใหม่เรื่อยๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะร่วมงานกับน้องอีกเรื่อยๆนะคะ
ได้เลยครับ
แล้วเจอรอบนี้เขาหล่อมาก
เนาะ
โอ้ตายแล้ว
หล่อแบบหล่อปิดหูปิดตาแบบหล่อ
เนี่ยเขาก็สวยนะเนาะ
วี
จริง
นะฮะ โป๊มีเคล็ดลับดี
เราชมกันอยู่เนี่ย
นี่ครับ
เนาะนั่นก็คือนั่นก็คือ
สองคนเนี่ยแหละ
จริง
นั่นก็คือนั่นก็คือ
ใช่เมล่
นี่
เออเออ
า ใช่ไหม
Sun Help Sun Help
อ่า
Sun Help
นี่เลยอุ้ยผิดด้านโอเคโทษทีครับนี่นะครับมีแผนที่ดีนั่นเอง
yeah Oh my god คุณนอร์คุณนอร์ได้กินยังคุณนอร์
<laughs> โอเคนะพี่เพจนะถ้าใครที่สนใจหรือว่าอยากทานเนี่ยสามารถซื้อได้ผ่านช่องทางไหนบ้างครับ
คือจริงๆเมล่าเนี่ยเรามาจุดเริ่มต้นเลยคือ TikTok นะคะคือตัวเนี้ยคือขายดีมากใน TikTok แล้วตอนนี้คือสินค้าแทบจะหมดสีเลย
กับ กับใช่ไหมกับพี่คนหนึ่งคนนั้นใช่ไหมชื่ออะไรนะ
คนไหนคะคนไหนคะ
พี่ที่เป็นแม่บ้านใช่ไหมใช่ไหม
คนไหนคะ เขารวยแล้วก็กลับพม่าไปแล้ว
เอาเหรอครับ
อ่าโอเค
ตายแล้ว
ใช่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 แม่บ้านชื่อฉันชื่อบี
อ่า โอเคครับ
โอ้
อ่
ช่องนั้น
โห
าครับผมนะฮะ
เนี่ยอยู่กับคุณเป็ดเนี่ยเป็นแม่บ้านก็รวยเลย
จริงอ่ะเขารวยจริงนะก็ขนทองขนเงินกลับพม่าไปแล้วนะ
จริง อืมสุดยอดมาก
เพราะว่าเมล่าขายดีไง
เนี่ยขอตบมือได้ไหมครับ
ผมว่า ผมจะเลิกเป็นพิธีกรแล้วดีกว่า
อ่ะเหรอคะ
รับสมัครพ่อบ้านไหมฮะ <laughs> โอเค
<laughs> ต้องช่วยขายของนะ
ช่วยขายของนะฮะ
หรือว่าเราเลิกร้องเพลงแล้วไปเป็นพ่อบ้าน
อย่าเลยอย่าเลย
อ๋อโอเคโอเค
เราเป็นศิลปินดีแล้วนะฮะ
โอเคครับ
ก็วันนี้นะคะพี่ก็อยากจะขอบคุณทุกท่านตรงนี้มากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่าไม่มีแบบทุกคน
โอเคครับ
support ตรงเนี้ยก็อาจจะไม่มีงานวันนี้แล้วก็ขอบคุณน้องจุงมากๆนะคะที่แบบ
ครับผม
ได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
จริงครับ
รอบหน้าพี่รู้ละถ้าเกิดได้เจอกันอีกนะคะเป็นธีมลูกทุ่งละพี่รู้สึกว่าใช่เลย
ใช่ไหม
อ้าวเหรอ
ใช่ไหมคะ รู้สึกไหมคะเมื่อกี้
เนาะ
ใช่ไหม
ตอนที่แบบเพลงแบบสากลมาหรืออะไรมายังเฉยๆพอลูกทุ่งมาเท่านั้นแหละ
จริงยายแลบในจุดที่หนึ่งเอาจริงไหมผมเล่าให้ฟังนะคืออยากอันนี้คือไม่อยากเล่าให้ใครฟังนะแต่
ยังไงคะ
ฮะ
มันเสียฟอร์มนิดนึง ผมเดินอยู่ฮองเดเกาหลี เป็นย่านแบบวัยรุ่น
ฮะ
อ่านะคะ
จับๆเลย
อ๋อ
มันไม่มีใครรู้หรอกว่าในหูฟังจุงแบบผมฟังยายแลมแล้วก็เดินเท่ๆจริงคือเดินอย่างเท่เลยนะคนแบบเดินเดินผ่านก็จะแบบใส่เสื้อผ้าแบบ
อ๋อ
street fashion
นายแบบมาเลยใช่ไหม
แบบ street fashion กางเกงขาดขาดแบบเสื้อหนังแจ็คเก็ตยีนใส่หมวกเอ้ยแต่ในหูเรายายแลมไปตอนสาวๆอย่างเงี้ย
อ่า แต่ในหูเรา
อ๋อ
เลย ข้างใน
ซอฟต์พาวเวอร์
อันนี้งงเลยไม่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมค่อย
เข้าใจ
งง
translator ให้นะฮะโอเคได้เลยถ้าข้างๆใครเป็น inter fan ฝาก translator ด้วยนะโดนให้คนละ20ช่วยกันนะฮะ
ช่วยช่วยกันช่วยช่วย
พี่เป็ดนะครับผมเชื่อว่าในอนาคตยังมีโอกาสอย่างแน่นอนนะครับอยากให้พี่เป็ดฝากถึงช่องทางต่างๆนะครับสามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างนะครับแล้วก็
ค่ะ ก็ TikTok นะคะแล้วก็ Facebook นะคะแล้วก็ยังมีเว็บไซต์ด้วยตอนนี้แล้วก็มี Twitter ด้วยนะคะยังไงก็ขอฝากเมล่าไว้ด้วยนะคะ
ครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเป็ดอย่างสูงนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องจุงมากๆด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
คะ
ครับครับผมขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณครับ แล้ววันนี้ครับทุกคนนะเราได้เดินทาง